บ้างคุณเขาบอกว่าส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก
ครับ
อืม
ครับผมอ้าวก็ทางสถาบันโรคทรวงอกนะครับ ก็ออกมาเตือนครับว่าปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศ ที่เราเรียกกันว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยอาจส่งผลกระทบต่อกระบวนการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายนะครับ พาคุณผู้ชมไปติดตามกันครับ ทางผู้อำนวยการสถาบันโรคทรวงอกกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับ บอกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยส่งผลกระทบด้านสุขภาพทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวครับทำให้กระบวนการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายเนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรัง แล้วก็อาจทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยหากไม่รู้จักการป้องกันตัวเองนะครับ โดยผู้ที่ได้รับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมักจะมีอาการไอเรื้อรังนะครับ ระคายเคืองตา คัดจมูก แน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก ผิวหนังเป็นตุ่มหรือว่าผื่นนูนแดงนะครับ แล้วก็หากได้รับในปริมาณที่มาก แล้วก็ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานเนี่ยอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างร้ายแรงได้ อย่างเช่นอาจจะเกิดโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ โรคมะเร็งปอด
ค่ะ
โรคหลอดเลือดสมอง แล้วก็โรคหัวใจขาดเลือดซึ่งอันตรายของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเมื่อมีการเพิ่มขึ้นของ พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกๆ สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ยก็จะมีอาการเจ็บป่วยเพิ่มขึ้น นี่เขาวิจัยมาเลยนะคุณเป็น
อืม
ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ สมรรถภาพของปอดลดลงประมาณ สามจุดห้า มิลลิลิตร การเจริญเติบโตของปอดลดลง หนึ่งจุดสี่ มิลลิลิตรต่อปี แล้วก็เป็นการเพิ่มอัตราการเสียชีวิตในผู้ป่วยโรคปอด หกเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเนี่ยเป็นหลักแบบว่าสถิติเลยนะ
อืมถือว่าเป็นหลักเลยนะ
เพิ่มอัตราการเสียชีวิตในผู้ป่วยโรคมะเร็ง แปดเปอร์เซ็นต์ การเพิ่มอัตราการเสียชีวิตในผู้ป่วยโรคหัวใจ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้หากอยู่ในกลุ่มที่ตั้งครรภ์แล้วก็ไปสูดดมเอา พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นเวลานานเนี่ย ก็จะส่งผลกระทบต่อทารกในครรภ์ได้ด้วยโอ้โห
โอ้ส่งผลกระทบกับเด็กด้วยอีกต่างหากคุณอันนี้ถือว่าเป็นอันตรายมากค่ะคุณผู้ชมคะ
อันตรายมากนะฮะ
การป้องกันตัวเองเขาบอกว่าทำยังไง เขาบอกว่าให้สวมใส่หน้ากาก เอ็น เก้าห้า นะคะ หากไม่มีให้สวมหน้ากากอนามัยสองชั้น อาจจะอึดอัดหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าออกไปข้างนอกเนี่ยจำเป็นอย่างมากนะคุณนะที่จะต้องสวมใส่
ครับ
ซึ่งก็สามารถกรองฝุ่นละอองได้บางส่วนเท่านั้น หลีกเลี่ยงกิจกรรมนอกบ้านเมื่อมีอากาศ เอ่อ เมื่ออากาศปิดนะคะ ไม่มีลมพัดผ่าน ควรปลูกต้นไม้ เช่น ต้นจัง ต้นเดลี่ แล้วก็ต้นวาสนาค่ะ เพื่อช่วยกรองอากาศแล้วก็ดูดสารพิษ มันดื่มน้ำสะอาดสะอาดนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ คุณผู้ชมอันนี้ช่วยได้จริงๆ แล้วก็ลดการใช้รถยนต์ลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวเพื่อลดควันดำจากการเผาไหม้เครื่องยนต์นะคะ อาบน้ำชำระล้างร่างกายทันทีเมื่อออกไปทำธุระนอกบ้าน ทำความสะอาดบ้านบ่อยๆค่ะ เพื่อลดการสะสมของฝุ่นละอองภายในบ้าน หากพบอาการผิดปกติของร่างกายก็ให้รีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะ หรืออีกหนึ่งวิธีคุณ
ครับผม
ที่สามารถช่วยได้ผ้าชุบน้ำบางๆ
อืม ครับ
ผ้าเราเนี่ยนะชุบน้ำแบบชุบน้ำแล้วบิดหมาดๆเนี่ย
ครับ
เวลานั้นก็คือสามารถที่เอามาปิดตรงช่วงเวลาออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมข้างนอกเนี่ย
อ่า อันนั้นนะชั่วครั้งชั่วคราวได้แต่ว่าถ้ามาอยู่นานๆเป็นชั่วโมงเนี่ยจะมาถือจับผ้าเนี่ยก็อาจจะไม่ถนัด
ปิดได้ชั่วคราวได้ ไม่ได้คุณ
อุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างหนึ่งที่เขา ทำออกมาแล้วก็สามารถที่จะป้องกัน
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ก็คือหน้ากาก เอ็นเก้าห้าอ่าซึ่งก่อนการระบาดของโควิด
เอ็นเก้าห้า น่ะตัวนี้กรองได้
สิบเก้า เนี่ย
ค่ะ
ฮิตอยู่พักหนึ่ง
อืม
นะฮะแต่ว่าพอเป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยก็จะมา
เป็นหน้ากากอนามัยทั่วไป
มากังวลอีกเรื่องหนึ่งครับผมอ่ะตอนนี้กลับมาใช้ได้แล้วนะฮะสำหรับหน้ากาก
อืม
เอ็น เก้าห้า แล้วก็พื้นที่หนึ่งใน เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนล่างที่พอเช็คปริมาณฝุ่นละอองในอากาศแล้วก็มักจะพบว่าสูงกว่าพื้นที่อื่นนั่นก็คือที่จังหวัดตาก
อืมใช่แล้วโดยเฉพาะในเรื่องของการดูแลเนี่ยท่านผู้ว่าจังหวัดตากเนี่ยนะท่านบอกว่าต้องดูแลกันตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำยันปลายน้ำเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม